หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับกัมบอลแมวน้อยตัวสีฟ้า ลูกชายของครอบครัว Watterson ซึ่งเป็นตัวละครหลักของเรื่องกันไปแล้ว วันนี้เราจึงพาสมาชิกในครอบครัว Watterson อีกหนึ่งคนมาให้รู้จักกัน ซึ่งเขาคนนี้นั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักที่ขาดไม่ได้ของเรื่องเลยทีเดียวเชียว โดยเขานั้นเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของกัมบอลและมีลักษณะเป็นปลาทองตัวสีส้มที่มีแขนและขา พูดแค่นี้ทุกคนก็คงรู้กันแล้ว และตัวละครที่จะนำมาให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้ก็คือ Darwin Watterson นั่นเอง โดย darwin นั้นเป็นคนที่นิสัยดี และมีความสุขรวมทั้งยังมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ และเขาเนี่ยไม่เพียงแต่เก็บความสุขไว้กับตัว แต่ชอบที่จะแบ่งปันมันให้กับผู้อื่นอีกด้วย เช่นในซีซั่นที่ สี่ ตอนที่ ยี่สิบสาม ชื่อตอนว่า The Advice โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนของกัมบอลและ darwin ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินอยู่ที่โถงทางเดิน ก็ได้ยินเสียงโหยหวนแปลกๆ พวกเขาเนี่ยจึงตามหาที่มาของเสียง และก็พบว่ามันเป็นเสียงร้องไห้ของมิสเตอร์สมอล พวกเขาจึงเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง และ darwin นั้นก็ได้เข้าไปช่วยให้กำลังใจ จนทำให้มิสเตอร์สมอลเนี่ยยิ้มออก แสดงให้เห็นว่า darwin นั้นเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และต้องการช่วยเหลือคนที่เศร้าทำให้กลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่บุคลิกและนิสัยของ darwin ก็อาจจะไม่ใช่หัวข้อหลักของใครหลายๆคน แต่สิ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ ต้นกำเนิดของเขานั่นเอง ว่าทำไมจากปลาทองธรรมดาธรรมดา วันดีคืนดีกลับมีแขนขาขึ้นมาซะงั้น โดยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในซีซั่นที่ สี่ ตอนที่ ยี่สิบ ชื่อตอนว่า The Origin โดยเรื่องราวเริ่มต้นที่การบ่นของนิโคลเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายในบ้าน และต้นกำเนิดของทั้งหมดนั้นก็คือกัมบอลในวัยเด็กนั่นเอง แต่เมื่อเขาเนี่ยเห็นหน้าตาที่น่ารักของกัมบอลก็โกรธไม่ลง และเธอก็พากัมบอลเนี่ยลงไปกินข้าวพร้อมที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ แต่กัมบอลก็ซนมากจนนิโคลไม่สามารถถ่ายรูปของเขาดีๆได้เลย แต่อยู่ๆกัมบอลก็หยุดนิโคลจึงรีบบอกให้ริชาร์ดเนี่ยขึ้นไปนอนตอนที่ยังมีโอกาส แต่ไม่ทันไรกัมบอลก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งคู่จึงพยายามหาวิธีหยุดเขา และนิโคลก็เสนอให้ลองเลี้ยงสัตว์ดู พวกเขาเนี่ยจึงตัดสินใจเอาปลาทองมาให้กัมบอล ซึ่งนั่นก็ทำให้กัมบอลเนี่ยมีสติขึ้นมาสักพัก ทั้งริชาร์ดและนิโคลจึงดีใจที่แผนของพวกเขาสำเร็จ และถามว่าจะให้ปลาทองเนี่ยชื่ออะไร กัมบอลจึงเอาพาสต้ารูปตัวอักษรเขย่าดู และเรียกมันว่า darwin จนทำให้พ่อแม่ของเขาดีใจมากที่จะได้พักสักที เช้าวันต่อมา กัมบอลก็ทำท่าทางเหมือนกับว่า darwin เนี่ยตายแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน นั่นยังไม่ใช่ darwin ที่เรารู้จัก ริชาร์ดจึงรีบเอาปลาทองตัวเดิมไปทิ้ง ในตอนแรกกัมบอลก็ดูเหมือนจะสงสัย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่แล้วก็มีปลาตัวใหม่มา แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานก่อนจะตาย และเมื่อริชาร์ดกำลังจะไปซื้อปลาตัวใหม่ กลับกลายเป็นว่าปลาเนี่ยหมดแล้ว ทำให้เขาตกใจมาก และเดินออกไปด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะมีเสียงกระซิบประหลาดน่าขนลุกดังขึ้น ทำให้เขาเข้ามาในรถสีแดงเก่าๆที่ดูน่ากลัว และแน่นอนริชาร์ดก็ได้เข้าไปก่อนจะพบว่ามันเป็นร้านขายของลึกลับและเขาเนี่ยก็ได้พบกับโหลเลี้ยงปลาอันหนึ่งและข้างในนั้นก็มีปลาอาศัยอยู่และนั่นก็คือ darwin นั่นเองแต่คนขายก็บอกคำเตือนกับริชาร์ดมาว่าอย่าให้อาหารปลาตัวนี้หลังเที่ยงคืนแต่ริชาร์ดก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ก่อนที่จะเดินออกมาคนขายก็ได้กำชับว่าปลานั้นมีอะไรพิเศษมากกว่าที่เห็น เช้าวันต่อมากัมบอลก็ได้นั่งคุยกับปลาตัวใหม่แต่เขาเนี่ยก็สัมผัสได้ว่ามันมีอะไรที่แปลกไปคือปลาตัวนี้นั้นสามารถทำท่าทางเลียนแบบเขาหรือสิ่งที่เขาพูดได้ทันใดนั้นเองกัมบอลก็เริ่มรู้สึกว่า darwin เข้าใจที่เขาพูดและทั้งคู่ก็สามารถสื่อสารกันได้เขาจึงแนะนำตัว และ darwin ก็พูดตามทำให้เขาเนี่ยดีใจมากและอยากเอาไปบอกพ่อแม่และต้องการเซอร์ไพรส์พวกเขาโดยให้ darwin ทำตัวแปลกๆและอยู่นิ่งๆไม่ขยับเมื่อริชาร์ดมาเห็นก็คิดว่า darwin นั้นตายไปอีกแล้วเหมือนกับปลาทองหลายๆตัวก่อนหน้าและส่งสัญญาณบอกนิโคว่าอย่าเพิ่งให้กัมบอลเข้ามานิโคจึงต้องจำใจและพูดไปว่า darwin ตัวนี้ไม่เหมือนตัวก่อนเพราะตัวก่อนๆนั้นไม่ขยับแล้วซึ่งหมายความว่ามันหลับและพ่อของเขาเนี่ยก็เอามันใส่เข้าไปในสไลเดอร์สวนน้ำแสนสนุกและให้มันเนี่ยไปหาปลาตัวอื่นแต่กัมบอลก็พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตายและพ่อของเขาเนี่ยก็เอามันไปทิ้งในชักโครกและเขาก็บอกว่าตัวนี้มันยังไม่เป็นอะไรเพราะมันยังไม่หยุดขยับแต่เขาก็นึกอะไรบางอย่างได้แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรกล้องก็ซูมเข้าออกจนชนกับหน้าเขาและนึกขึ้นได้ว่าเขาเนี่ยสั่งไม่ให้ darwin ขยับจึงพยายามจะรีบวิ่งไปช่วย darwin แต่ก็ถูกแม่ของเขารั้งเอาไว้ว่ามันสายไปแล้วกัมบอลจึงวิ่งด้วยความเร็วสูงเพื่อที่จะหยุดพ่อโชคดีที่กัมบอลเนี่ยคว้าไว้ได้ทันแต่ขณะที่กำลังจะถ่ายรูปร่วมกัน darwin ดันกระโดดออกมาและพลัดตกลงไปในชักโครกเอง ต่อมาในซีซั่นที่ สี่ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อตอนว่า The Origin Part ทู darwin ก็ได้ไหลไปตามท่อระบายน้ำและไปโผล่ที่ทะเล กัมบอลเสียใจมากที่เพื่อนของเขาเนี่ยหล่นลงไปในชักโครกแต่เขาก็เชื่อมั่นและรู้สึกได้ว่า darwin นั้นจะหาทางกลับมาเองด้วยสายใยของพวกเขาที่เชื่อมถึงกันทันใดนั้นเอง darwin ก็เริ่มใช้ครีบที่กลายเป็นแขนเดินทางจากการคลานไปเรื่อยๆเพื่อกลับไปหากัมบอลวันแล้ววันเล่าจนเริ่มหมดแรงและสภาพใกล้ตายแต่เขาก็ยังไม่หยุดเดินทางเพื่อตามหาเพื่อนรักของเขาทันใดนั้นเองกัมบอลก็รู้สึกอะไรบางอย่างและเชื่อมจิตใจหา darwin ได้อีกครั้งและนั่นก็ทำให้ darwin มีขางอกออกมาก่อนที่เขาจะค่อยๆฝึกเดินและเดินทางกลับมายังเมืองที่กัมบอลอยู่ได้สำเร็จ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย darwin เป็นคนเดียวในครอบครัววัตเตอร์สันที่ไม่ใส่กางเกง darwin หายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ darwin กำลังคบหาอยู่กับแครี